วงอันดูจากบดินทร์เดชาสิงห์สิงหะเสนี
สวัสดีครับโรงเรียนวัดดุสิตารามครับผม โอ้เธอโอ้เธอเธอคือคนที่ฉันตามหามานาน ใช่เลยใช่เลยเธอคือคนคนนั้นเหมือนหนึ่งฟ้าในฝันที่ตกลงมาจากสวรรค์นะ ถ้าเธอคนนี้ไม่มีใคร โปรดเธอจงรู้จงรู้เอาไว้ เพียงเราก้าวไปด้วยกัน ในวันที่โลกนั้นสดใส ให้เธอลองทิ้งหัวใจ ไว้กับฉันอยู่ตรงนี้ ช่วยตบมือหน่อยครับผม แต่เธอ เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม ใช่เลยใช่เลยเธอคือคนคนนั้นเหมือนหนึ่งฟ้าในฝันที่ตกลงมาจากสวรรค์นะ ถ้าเธอคนนี้ไม่มีใคร โปรดเธอจงรู้ไว้ ที่เราก้าวไป ด้วยกัน ในวันที่โลกนี้สดใส ให้เธอลองทิ้งหัวใจ ไว้กับฉันอยู่ตรงนี้ ขอเพียงเธอเดินให้ดี ที่นี้ไม่มีความผิดหวัง ขอฉันได้พูดดังๆรักเธอจัง I love you.
คนนี้ไม่มีใคร โปรดเธอจงรู้เอาไว้ ที่เราเข้าไป ด้วยกันนะ มีวันที่โลกยังสดใส ให้เธอลองทิ้งหัวใจ ไว้กับฉันอยู่ตรงนี้ ขอเพียงเธอกันให้ดี ที่นี้ไม่มีความผิดหวัง ขอฉันได้พูดดังๆรักเธอจัง I love you สวัสดีครับพวกเราวงอันดูจากบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีครับผม ขอแนะนำสมาชิกในวงหน่อยครับผม บอสนักร้องครับ ปีโนคิมครับผม ชามาครับผม อาร์มี่มือสิบครับผม คนนี้ครับผมพี่พายครับพี่พายมือเบสครับผม คนนี้ในโรงเรียนบดินทร์ดังมากเลยครับ ตามมือกีตาร์ครับ คนนี้มือกลองครับผมชื่อหนุ่มครับ ก็ จบไปแล้วสำหรับเพลงแรกครับเป็นเพลงแต่งของพวกเราครับผมขอบคุณมากครับผม ก็เพลงแต่งของเราชื่อว่าเพลง Just Step นะครับความหมายตรงตัวเลยก็คือแค่เดิน ก็ลองเดินไปเดินคือความหมายของเพลงนี้ก็คือประมาณว่า เราเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งน่ารักมากก็คือเฮ้ยเราอยากได้เขามาทำไงอ่ะ ก็เราก็คิดไปเรื่อยเลยประมาณว่า เฮ้ยลองมาเดินด้วยกันไหม เฮ้ยแต่ไม่เดินเข้าโรงแรมนะไม่เอา โอเค โอเคครับก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับผม สองนะครับ กระทรวงสาธารณสุขครับผม และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ดูเด็ก Love ครับผม และยังขอบคุณโรงเรียนวัดดุสิตารามครับที่ให้โอกาสพวกเรามาเล่นครับผม ขนลุกเลยอ่ะ ก็ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณเป็นเพลงนี้ครับผม ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอท้องคู่ใส จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ก็ทำให้ดี เอาเคยร้องได้ช่วยร้องครับ ฉันเคย พลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากมีวันที่ฉันหลงอยู่ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดจนได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมใจเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอทองคู่ใจ เธอตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร รู้ดีว่าไม่พอและขอ สักวันหนึ่งฉันอาจต้องลงลงหนึ่งให้เธอรู้ แต่ที่เธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่รับรู้เท่าไหร่ เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ที่ปัญหาเธอทองคู่ใจ เธอตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร รู้ดีว่าไม่พอ ขอทำให้ดีที่สุดนะ โอ้ยขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่ ในวันที่ปัญหาเธอทนคู่ใจ เธอตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุดเราสุดท้ายแล้วกันขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหนจะรักเธอให้มากกว่าและก็ ขอบคุณมากครับผม